พาณิชย์ตรวจเข้ม การขนย้ายมันสำปะหลังและสินค้าเกษตรที่ควบคุม เพื่อสร้างความเป็นธรรมแก่เกษตรกร สวัสดีแฟนๆที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเกษตร 5G เช่นเคยนะคะ นายอุดมศรีสมทรง รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า ตามที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มีนโยบายให้กรมการค้าภายในกำกับดูแลราคาสินค้าเกษตร ให้มีเสถียรภาพเกิดความเป็นธรรมแก่เกษตรกร เพื่อเป็นการยกระดับรายได้ของเกษตรกรไทย อธิบดีจึงได้สั่งการให้สายตรวจเฉพาะกิจ กรมการค้าภายในสนธิกำลังร่วมกับนายตรวจชั่งตวงวัด โดยบูรณาการร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับความคุ้มครองผู้บริโภค และฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่เฝ้าติดตามตรวจสอบการลักลอบนำเข้า และขนย้ายสินค้าเกษตรควบคุมอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยเฉพาะหัวมันสำปะหลังสดและมันเส้น โดยมุ่งเน้นตรวจสอบในพื้นที่เขตชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านและด่านผ่านแดนต่างๆ ซึ่งเป็นจุดผ่านการขนย้ายที่สำคัญอาทิเช่น จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินจังหวัดสระแก้ว จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรี รวมถึงช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดน และเส้นทางต่างๆ ทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรองที่คาดว่าจะทำการขนย้ายสินค้าเกษตรค่ะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวเพิ่มเติมว่า ในการปฏิบัติการภารกิจครั้งนี้เป็นอีกแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำอีกมาตรการหนึ่งของกรม โดยเน้นการป้องปราม มิให้มีการขนย้ายสินค้าเกษตรที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาภายในประเทศ โดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคา ซึ่งเป็นการยกระดับได้มีรายได้ให้แก่เกษตรกรไทยค่ะ จึงขอฝากเตือนผู้ประกอบการว่าอย่าลักลอบขนย้ายสินค้าเกษตร เพราะกรมได้ส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ส่วนราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ เรามาดูว่าทั้งหัวมันสดแล้วก็หัวมันเส้นจะมีราคาเป็นยังไงบ้าง เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอเมืองบ้านบึง ตัวนี้สำหรับมันเส้นค่ะคุณผู้ชม มันเส้นนี้จังหวัดชลบุรีราคายังคงที่นะคะ คือ6บาท60สตางค์สำหรับเนินหินราคายังคงที่ค่ะ6บาท35สตางค์นะคะ จังหวัดลพบุรีราคายังคงที่6บาท70สตางค์ค่ะ ส่วนนครหลวงนั้นราคายังคงที่6บาท35สตางค์ถึง6บาท70สตางค์นะคะ บางไทรราคายังคงที่6บาท35สตางค์ถึง6บาท80สตางค์นะคะ ก็ยังไม่มีการว่าขึ้นราคาหรือลดราคาลงนะคะ เพราะว่าตามข้อมูลนี้ไม่มีตัวไหนขึ้นราคาเลยค่ะสำหรับมันเส้นของเรานะคะ ส่วนหัวมันสดมีขึ้นราคานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันว่าจังหวัดอะไรบ้างมีขึ้นราคานะคะ หัวมันสดเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 จังหวัดชลบุรีราคายังคงที่คือ2บาท15สตางค์ถึง2บาท45สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ จังหวัดระยองราคาลดค่ะคุณผู้ชม ราคาวันก่อนอยู่ที่2บาท55สตางค์ ณ วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท40สตางค์ก็ลดไป15สตางค์นะคะ ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นราคาลดเหมือนกันนะคะ ราคาเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท45สตางค์ถึง2บาท80สตางค์ ณ วันนี้2บาท40สตางค์ถึง2บาท80สตางค์ ตัวนี้ก็ลดลงไป 5% เอ้ย5สตางค์ค่ะคุณผู้ชม ขออภัยนะคะ ส่วนจังหวัดสระแก้วนั้นดีใจด้วยนะคะ เป็นราคาที่ขึ้นไป 10 สตางค์ คือเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท40สตางค์ ณ วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ราคาขึ้นมาแล้วนะคะ จาก2บาท40สตางค์ถึง2บาท50สตางค์ ขึ้นมา 10 สตางค์แล้วนะคะ จังหวัดนครราชสีมาราคายังคงที่คือ2บาท25สตางค์ถึง3บาท10สตางค์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ราคาขึ้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม วันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท25สตางค์ถึง2บาท55สตางค์ ณ วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท40สตางค์ถึง2บาท70สตางค์เลยทีเดียวค่ะ ขึ้นมาเยอะนะคะคุณผู้ชม ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดราคายังคงที่2บาท45สตางค์นะคะ จังหวัดขอนแก่นราคาขึ้นนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่2บาท60สตางค์ ณ วันนี้ขึ้นมา 15 สตางค์นะคะ เป็น2บาท75สตางค์ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ขึ้นเหมือนกันค่ะ ราคาวันก่อนอยู่ที่2บาท60สตางค์ ขออภัยค่ะ จังหวัดอุดรธานีราคาวันก่อน2บาท25สตางค์ ณ วันนี้ราคา2บาท50สตางค์ก็ขึ้นมา 25 สตางค์ทีเดียวค่ะคุณผู้ชม มีขึ้นราคาอยู่ 4 พื้นที่นะคะ ก็คือ จังหวัดสระแก้วนะคะ แล้วก็กาฬสินธุ์ แล้วก็จังหวัดขอนแก่น แล้วก็อุดรธานีนะคะสำหรับราคากากแห้งนะคะ โรงอัดจังหวัดชลบุรีราคาจะอยู่ที่2บาท50สตางค์ถึง3บาท ราคายังคงที่นะคะ ส่วนโคราชนั้นราคายังคงที่ค่ะ อยู่ที่2บาท50สตางค์นะคะ ส่วนโรงงานอาหารสัตว์ค่ะคุณผู้ชม เรามาดูราคามันเส้นของโรงงานอาหารสัตว์กันนะคะ ราคายังคงที่ ราคาอยู่ที่7บาท20สตางค์ถึง7บาท30สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับมันเม็ดราคายังคงที่ค่ะ คือ7บาท20สตางค์สำหรับกากแห้งนะคะ ราคายังคงที่คือ3บาท80สตางค์ถึง3บาท90สตางค์นะคะ ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะคุณผู้ชมราคายังคงที่ไม่มีขึ้นไม่มีลงนะคะ ราคาจะอยู่ที่9บาท50สตางค์ถึง9บาท90สตางค์ค่ะสำหรับแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยเรานะคะ ราคายังคงที่ค่ะคือ 15 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับราคาแป้งมันสำปะหลังที่ต่างประเทศกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 490 หยวนต่อตันค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เรามาดูข้อมูลของตลาดจีนกันบ้างนะคะ ข้อมูลตลาดจีนเป็นมันเส้นภายในนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,050 ถึง 2,070 หยวนต่อตันนะคะ ส่วนข้อมูลตลาดไทยนั้น ราคามันเส้น FOB นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 225 ถึง 250 230 หยวนต่อตันนะคะคุณผู้ชมสำหรับข้อมูลตลาดไทยเนาะมันเส้น FOB 225 ถึง 230 หยวนต่อตันสำหรับแป้งมัน FOB ราคาจะอยู่ที่ 435 ถึง 480 หยวนต่อตันนะคะ ส่วนตลาดเวียดนามค่ะคุณผู้ชมตลาดเวียดนามมันเส้น CNF นะคะ ราคาลดค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ 243 ถึง 245 หยวนต่อตัน ณ วันนี้ราคาอยู่ที่ 235 ถึง 245 หยวนต่อตันค่ะสำหรับแป้งมัน CNF นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 430 ถึง 460 หยวนต่อตันนะคะ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ส่วนทางด้านการติดตามภาวะการผลิตมันสำปะหลังฤดูกาลผลผลิตปี 2567 ของ 4 สมาคม คือสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย และสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งข้อสังเกตข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เปิดเผยจากสถานการณ์ล่าสุดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง พบพื้นที่การระบาด 20 จังหวัดพื้นที่กว่า 61,000 ไร่ ส่งผลให้มันสำปะหลังของไทยลดลงตามสวนนะคะ แต่ข้อมูลของคณะสำรวจติดตามภาวะการผลิตมันสำปะหลังฤดูการเก็บเกี่ยวประจำเดือนประจำปี 2567 จาก 4 สมาคมคาดว่ามีพื้นที่ระบาดมากกว่านี้หลายเท่านะคะ ทางหน่วยงานก็ได้ประเมินที่มีพื้นที่ระบาดกว่า 3 ล้านกว่าไร่ มูลค่าเสียหายกว่า 11,000 ล้านบาท ทั้ง 4 สมาคม แป้งมันสำปะหลังคาดว่าผลผลิตในฤดูใหม่ที่จะถึงนี้มีเพียงประมาณ 20 กว่าล้านตันเท่านั้น จากที่เคยปลูกได้ 30 กว่าล้านตัน ในขณะที่ความต้องการของตลาดมีสูงกว่า 40 ล้านตัน ก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมแป้งมันและการส่งออกโดยในปี 2567 ประเทศไทยอาจสูญเสียรายได้เข้าประเทศหลายล้านบาททีเดียวค่ะ